สวัสดีครับ พบกับผม ZELFUR ครับ วันนี้ครับเราอยู่กับ ไอ ดี ของ Purple Mood Pooza Return นะครับ ก็ปูซ่านี่เป็นหัวหน้าทีม Purple Mood E-Sport นะครับ ที่ดูแลด้านทีม FIFA นะครับ วันนี้ครับ คึกครึ้มครึ้มนะครับ มอบ ไอ ดี นะครับ มาให้ผมเปิดการ์ดสุดแพงนะครับ นั่นก็คือการ์ด World Legend นะครับ Midfield นะครับ เจ้าตัวบอกมาว่าอยากได้บรอยคีนนะครับ ไม่ก็บรุตกูริตนะฮะ จัดไปนะครับ เจ้าตัวซื้อมาแล้วนะ อย่ารอช้านะครับ อย่ารอช้า เสียงสั่นเลยนะ การ์ดใบนี้แพงนะครับ มูลค่าจริงก็ สี่พัน นะครับ ประมาณ สี่พัน บาทนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมได้เปิดการ์ดใบนี้ใน channel ของผมนะครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเลยนะครับ วิเอร่านะครับ ขอเป็นวิเอร่า รอยคีน แล้วก็ลุดกุลิต สามตัวนี้พอนะครับ สามตัวนี้จริงๆ ผมขอแค่นี้นะครับ หวังว่าจะไม่เจ๊งนะครับ รอบที่แล้วเนี่ย รอบที่แล้วเปิดให้เลขาของเจ้าปูซ่าเนี่ย เจ้าโมโม่เนี่ยได้เบิกแคมป์ รอบนี้ก็หวังว่าจะไม่น้อยหน้ากันนะครับ งั้นเราทำสมาธิไปพร้อมๆกันนะฮะ ค่อยๆเปิดนะครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะกดนะครับ หนึ่งครับ การ์ดมัน สี่พัน ใช่ไหม สี่ที สองครับ สามครับ สี่ครับ ไป ปาติกวิเอบราครับ โอ้โห กูรอดอีกแล้วครับ มือทองจริงๆครับ ช่วงนี้ฮะ เปิดได้เบิร์กแคมป์แล้วต่อด้วยปาติกวิเอราครับ โอ้โห เป็นไงฮะ ปูซ่าครับ พี่ไม่ทำให้น้องชายสุดที่รักของพี่ต้องผิดหวังแล้วนะครับ คุณน้องปูนะฮะ เอาละครับ สำหรับใครนะครับที่ถูกใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเราจะมาทำกิจกรรมอะไรร่วมกันเกี่ยวกับเกม FIFA Online สาม เยอะแยะมากมายบน channel แบบอันนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ วันนี้ลาไปด้วยพี่มืดวิเอร่านะครับ สวัสดีครับ <laughs> อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะเว้ย